ลูกเราเกิดวันเดียวกันน้องแสนกับน้องคิณ เกิดห่างกัน1 ชั่วโมง พร้อมความบังเอิญอีก เป็นภาพที่ต้องบอกว่าน่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ เมื่อน้องแสนดีลูกสาวปาวลีและน้องคิณลูกชายของแอริน ได้เจอกันแล้ว โดยเด็กๆเกิดในวันเดียวกันเลยค่ะ คือ 19 กันยายน 2567 ห่างกันแค่1 ชั่วโมง ซึ่งก่อนหน้านี้ปาวลีได้โพสต์ไว้ว่าคุณแม่ทีมกันยาค่ะกำหนดคลอดใกล้กันเลย ตื่นเต้นแล้วนะ ซึ่งแอรินก็เข้ามาตอบกลับไว้ว่าคลอดใกล้กันหมอเดียวกันบีบมือกันไปค่ะ ต้องเอาลูกมาเล่นกันนะ โดยในวันนี้เด็กน้อยทั้งสองคนก็ได้มาเจอกันแล้ว ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ โดยสาวเปาได้ลงภาพและเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า เย่เย่ได้เจอกันแล้วค่ะ น้องคิณน้องแสนดีเกิดวันเดียวกัน ตั้งแต่วันคลอดก็ไม่ได้เจอกันเลย รักแม่แอร์ปรึกษาได้ทุกเรื่องขอบคุณพี่สาวนะคะ และทางด้านแอรินก็ได้เข้ามาตอบเมนไว้ว่าเกิดห่างกัน1 ชั่วโมงครับ ได้เจอกันแล้ว ซึ่งก็มีคอมเมนต์น่ารักจากแฟนๆ อาทิ so cute น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ